สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรนักซอง Nong Naja คือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ต้มหูหมูครับนี่ ซื้อหูหมูจากตลาดนี่ละมา ต้ม แบบสุกๆเอามา จิ้มน้ำจิ้มสามรส จวดๆจัดจ้านเลยนี่น้ำจิ้มสามรสนี่ เห็นบ่จักนี่ จวดๆจัดจ้านเลย ถ้าเลี่ยนก็มีนี่ถั่ว แก้เลี่ยนถั่วแก้เลี่ยน นี่ผักแก้มนี่ก็เนี่ยบักตูมหลังบ้านนี่แหละยอดบักกอก สะระแหน่ผักกาดขาวนี่แหละ มามากินกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อืมเอา ตรงโค่นๆทั้งหน่อยก็นะมันโค่นๆก่อน จวดจวดจัดจ้านเลยมื้อนี้
อันคำใหญ่เลยไม่เขียวเนี่ย
เอาคำใหญ่ๆเลย อืม อืมใบบักตูม ยอดบักตูมเนี่ย ยอดบักตูมงามงามหลังบ้าน อืมแซ่บขนาด หูหมูเขานุ่มดี นุ่มนุ่ม น้ำจิ้มก็ จวดจวดจัดจัดเลย ต้นนี้ปลูกหลังบ้าน แม่บ้านเขาปลูกไว้งามงาม
ย่าน ย่านหัวหมูหายวันแนมกล่องเลยแนมมาข้างหน้า
อืม มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน
กลัวหูหมูหายเหรอจ้องใหญ่เลย
<laughs>
มาค่ะมากินกันที่ก่อนค่ะเจอกันช่อง Nong Naja เหมือนเก่าค่ะ วันนี้ก็โอ้นะ
นี่แล้วนึกอยากครับนึกอยาก
หูหมูต้มจ่าแจ้ม
บ่ได้ บ่ได้กินมาโดนแล้ว
อ่าม้วนกับผักนี่ <laughs> เออ
ยอด
นานๆกินทีคงไม่เท่าไหร่เนาะ
ยอดบักตูมมันอ่อน
ของอ้วนนานๆกินทีจ้ะเขาไปเจอเห็นมันงามเขาก็เลยซื้อมาจ้ะต้ม แก้มสวย
เขาต้มสุกมาแล้วล่ะเอามาต้มอุ่นอยู่ที่
ๆยกน้ำจ้ะ
เอาน้ำลงคอเอาหน่อยก่อน แซ่บขนาดเลย ปกติมันสิ นุบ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 นี่มันก็ นุ่มดีเขาเขามีสูตรต้มของเขามั้งนุ่ม
ม้วนผักคำใหญ่ๆเออให้
อื้อหือ
ผู้ชม ผู้ชมดูกิน
อืม กาดขาว
ยอดมะตูมยอดมะกอกแก้เลี่ยนจ้ะ <laughs> สาระแหน่ปลูกไว้ก็งามค่ะ แก้เลี่ยนได้เนาะ ของพวกนี้กินอร่อยแต่มันก็เลี่ยนอยู่จ้ะ มามากินกับนิกรนะคะ มากินด้วยกันจ้ะ
บ่ได้กินมาโดนแล้วหูหมู
คลิปง่ายๆนะคะ <laughs> กินแบบบ้านๆค่ะ
อืม ถั่วแกเลี่ยน
เผื่อดูแล้วถูกใจนิกรกินให้ชมให้ดูแล้วก็กดไลค์ให้น้องหน่อยนะคะ ถ้าเผื่อใครยังไม่กดติดตามตัวแดงๆก็กดให้น้องหน่อยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ
กดไลค์ครับกดไลค์ ช่องน้องนะจ๊ะ
ตุยตุย ลุยลุย
แซ่บขนาด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน ที่แรกที่แรกนึกว่าสิเหนียวบ่เหนียวเด้นุ่มๆเขาต้มเออเขามีสูตรต้ม อืม อืม คำนี้ไง
อีกสามนาทีแล้วพ่อ อีกสามสามนาที มัน
เอา
มันไม่เหนียวเลย
คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับคำนี้
เหนียวไหมพี่
โอ้ย
กลัวกลัวเคี้ยวไม่ขาดเคี้ยวขาดไปนะ
เอา
น้ำร่องคอ
นุ่มเลย อืมยอดบักกอก อืม เอาอ่อนๆ อืมจับขนาด
อีกสามคำ คำใหญ่ๆสามคำเลยพ่อเด้อ
อืม
ต้มได้นุ่มดีใช่ไหม
นุ่ม น้ำจิ้มก็จวดจาดจวดจาดเลยสามรส อืมเอา ที่แรกว่าจะเอาจมูกมัน เฮ็ดไปมา มันคือสิเลี่ยนนะ ก็แล้วหูดีกว่า <laughs> อืม
อยากกินจมูกหมูดังหมู <laughs> ภาษาอีสานเรียกอะไรนะ
อืม
ดังหมู
ดังหูดังมันจมูกมัน นี่เฮ็ดไปมา นี่ดีกว่าหูมันแน่นอนกว่า บ่เหนียวเลยครับบ่เหนียวเขาต้มแบบไหนบ่จักนุ่ม
ไม่ค่อยเขาต้มมันออกหมดแล้วนะไม่ค่อย
อืม เออบ่มีมันนี่ อืม กรุบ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 เออ อืม อืม เริ่มเผ็ด เอาอีกคำหนึ่งเนาะ เอา อีกคำหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อพี่พ่อแม่เออเพื่อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เป่าเว้าเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยนะครับเด้อ อืม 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 แซ่บขนาด ขอน้ำรองคอทีก่อน คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถ้าถูกใจก็กดกระดิ่งติดตามตัวแดงๆให้แน่นะครับเด้อ กดไลค์นำเด้อครับเด้อ ส่องน้องนะจ๊ะสวัสดีครับ
แชร์
เหลือเพียบเลยเหลือเยอะเหลือเยอะ